ที่อนุดารากี่เธอนะ
กราบสวัสดีแม่បងប្អូនគ្រប់គ្រប់គ្នា មកទៀតហើយ នៅអ៊ីណានេះសិនេះ มาอยู่กับพ่อค้าคนหล่อ เย้ พ่อค้าคนหล่อ ที่เดิมครับ
คนทำขนมหล่อหรือคนขายหล่อ
<laughs> คนขายหล่อ คนขายก็หล่อ คนซื้อก็หล่อ อย่า สวัสดีครับพี่น้องชาว YouTube ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องกระสังซาวด์V2 ครับ สำหรับคลิปนี้ก็พามาชมไอ้หนุ่มปิ้ง ปิ้งสิเลย
ทาโกยากิ
ปิ้งทาโกยากิ <laughs> ขวัญใจคนเดิมอีกแล้ว หมอเนอะ มาอีกแล้ว เอ้า จัดเลยอาจารย์
เชิญเลยนะ
เชิญเลย รูปร่างจะเป็นยังไงค่อยติดตามชมตอนต่อไปเนาะ
ครับผม นี่แดดจะร้อนหน่อย
แดดจะร้อนหน่อยวันนี้ บรรยากาศตอนนี้ประมาณ 14 นาฬิกาหรือเปล่าใช่ไหม นี่ 15 เฮ้ย อ๋อ โอเค 15 เฮ้ย เอามาแล้วครับ FC มาแล้ว เอาเปิดฉากเลยอาจารย์ ทำการแสดง ณ บัดนี้ <laughs> ได้เวลาแล้ว เอา โอ้ พระเจ้าทรงโปรด มาเนอะ มาเนอะพี่น้อง เลือกซื้อเลือกหากันเลย อยู่กับไอ้หนุ่มคนหล่อ <laughs> ขวัญใจ FC อ๋อ นี่มาจากไสนี่ <laughs> โอ้ ดูไปน่าจะน่ารักอยู่นะ
สวัสดีครับ สวัสดีจ้า สวัสดีครับ
อ๋อ อันนี้เราเป็นอะไรเลย เดี๋ยวจะมาดูว่าลูกไอ้หน้าตาจะเป็นยังไงไอ้ตัวนี้ <laughs> อันนี้ก็แดดก็ร้อนนิดหนึ่ง ค่อนข้างจะร้อนมากเลย เมื่อวานก็ลงไปชุดใหญ่ โอ้ หับลีกกระสังเลยสินี่ <laughs> เห็นเอาเพลงหรือพี่ มีทุกไส้บ่ โอ้ มีต้นปิ้งบ่ลูกพี่ นี่เนอะ อาโอทากิ <laughs> กรอบๆ ร้อนๆ
เดี๋ยวเราได้ชิมกล่องหนึ่งเลย